ฉัน เหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป ฉันเป็นคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ
เราเลือก โรงเรียนชุมพวงศึกษาค่ะ น้องดิวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิว V ยี่สิบสองค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ได้ V ยี่สิบสองค่ะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ดิวด้วยนะคะ โหวตดิว V ยี่สิบสองค่ะ